บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนกับผม มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเพชรพารวยกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ หลังแตก83เอ้ย4884เมื่อคืนเนาะพี่น้องนี่ เมื่อคืนนี่3ตัวผมมันออก435ล่างก็คือ48เอ้ย84เมื่อคืนนี่เลขวิ่งนี่ วิ่งรูดนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างจับคู่เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวกลับนี่4884ส่วนเลขวิ่งนี่มาทั้ง3มาทั้ง4เน้น3ร่อง4มาทั้งตัวเน้นมาทั้งตัวร่อง เมื่อเบิ่งจับคู่ตัวเน้นพี่น้อง36 48เอ้ย46มาออก84เข้าตัวกลับได้อพี่น้องได้เข้าตัวกลับ ตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเด็กบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับมาพี่น้องเนาะ เอามาตามกัน วันที่11วันศุกร์ที่11เด้อพี่น้องเด้อ มาคิดเข้า ต่องวดบ่ หลุดก็หลุดต่องวดเข้าก็เข้าต่องวดบ่ จังได๋ เพราะว่า ทุกงวดที่บอกว่า บนล่างไปกลับเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก มาตามกัน FC มาคิดว่า โต๊ะทำงานคือแปลกๆคือบ่เป็นผ้าปูที่ว่าเด้เนาะ มานอกสถานที่บ่ได้ อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้อยู่บ้าน วันศุกร์ที่11วันศุกร์ ตัวน้อยตัวใหญ่ ศุกร์ที่11 วิ่งลูดบนล่าง วิ่ง บน วิ่งลูดบนล่าง 6 6กับ7ขึ้นไปเนาะของหนึ่ง3กับ4บัดนี้มัน6กับ7บัดนี้ สูตรเนาะพี่น้อง สูตร เน้นที่6 4คือ4ก็ติดมาอยู่พี่น้องเลขประกบมีอยู่4ก็มีมาอยู่ แต่ว่า4มันเดินช่วงนี้40 84เห็นบ่6กับ7เด่น6รอง7ถึง2ตัวก็ บ่ได้ตัดสินใจยากหรอกพี่น้องเพราะว่าเด่น6เน้นอยู่ บนล่าง คือเก่าละบนล่างไปกลับ เขียนผิดได้นี่แม่น62 63บ่มักก็ตัดได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันออก35เด้ มันก็บ่แน่เด้ มันมาได้เด้63 64 กี่เขียนผิดอีกแล้ว64ตามสูตรเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าให้ตัวเก่า ตามสูตรมื้อนึงหันกะให้46อันนี้เป็น64แต่กับบนล่างไปกลับคือเก่าแล้วก็64 46คือเก่า72ลืมเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลืมให้เบิ่ง ปูขอนแก่นกับเขา73ลืมให้เบิ่ง มันขึ้น มันขึ้นเลขเขาหลายพี่น้อง มันขึ้นเลขเขาหลายอาจารย์ เขาสามตัวก็มี แตกสามตัวโต๊ดก็มีเมื่อคืนนี่ บ่ได้ให้ FC เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเขียนแล้วกัน 4ก็ยังติดมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ64 74นี่ ระวัง74เด้อพี่น้องเด้อระวัง74เด้อ84แล้วมา74ส่วนจับคู่ สามตัว8 6 2 2 7 3อันนี้คือเลขสามตัว ให้สองคู่ แต่บ่เข้าหรอกพี่น้อง ว่ามื้อหนึ่งสามตัวก็บ่เข้าหรอก หมดแล้ว เน้น62แล้วก็73เขาตัวเน้นนะเขาตัวเน้นเขาตัวเด่น FC ผู้สำหรับผู้ทุนหน่อยเพิ่น ในเงินได้คำน้ำบานน้ำเมียเพิ่น ตัวเด่น ตัวเด่นตัวเน้น จ้ะ
เปิดมาโลด
สั่งกาแฟให้แหน่มีบ่ถามมึงเนี่ย
เขียนป้ายไว้อยู่กาแฟฟรี
อยู่ไส เอาพี่น้องฟังเอา ตอนนี้สิเดินทางไป สงขลาหาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็มาพักกลางทางบ่ได้ไปเร็วไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆ ก็มาให้แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ลาวพัฒนา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้อะไรทวน ศุกร์ที่11เพชร พารวยตำลาวนี่ วิ่งรูด6กับ7นี่ จับคู่นี่ก็คือ62 63 64 72 73 74เน้น62กับ73เลข3ตัวนี่862 2 7 3แคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาโชคมานกันสุขสุขคนจะเจ็บจะไข้จะจนรวยๆเฮงๆปังๆกันที่เบิ่งคลิปนี้เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม